สวัสดีครับก็อยู่กับช่องชาวแก้บดเกี่ยวซิ่งครับ ก็ งานงอกครับ เข้าด้วย สายแตกสายยัดข้อ ดึงไม่ขึ้นนะครับ สายถอยนะครับนู่นครับเส้นในเลย แตกแล้วเมื่อคืนนี้ เพราะว่าข้างนี้มันไม่เดินนะครับสายยัดข้ออยู่นะครับ เอาคันนี้มาดึงนะครับ ดึงดิบ เหมือนดึงดิบนะครับ เดิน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 ข้างนี้ครับ ข้างนู้นขยับโทนช่วยนะครับ สายระเบิดตุ้มเลย ถ้าสายไม่ยัดข้อมันก็ไม่ติดนะครับเพราะว่า พอรถล่นไปถึงนู้นแล้วนะล่นไปถึงนู้นแล้วนะครับ นี้ถอยกลับมา จะขยับนะครับ ให้สายมันหลุด นะครับขยับเคาะเคาะให้สายหลุดครับ ทีนี้ ก็มาติดหลุมหลุมนี้ครับหลุมหน้ารถเนี่ย นี่มาติดหลุมนี้นะครับ ติดหลุมนี้นะครับ พอ ขยับเรื่อยๆจนซ้าย ซ้ายข้างเนี้ยหลุดคอโซ่แล้วนะครับ ข้างขวาจมนะครับข้างขวาจม นะครับพอเอาคันนี้มาดึงนะครับ ข้างนี้ไม่กลับไม่ติดแล้วแต่มาติดข้างนี้แทนครับซ้ายยัดเข้าโซ่ ครับ กลับมาติด ข้างนี้แทนนะครับ ก็ไม่รู้เพราะอะไรมันทำไมมาติดบ่อยจังนะครับ ก็มาติดข้างนี้ครับแล้วข้างนี้ก็ไม่เดิน ขยับไปหน้าครับมันก็ได้อยู่นี่ขยับมาหลังมันก็ยังมาขัดอยู่ตอนนี้แค่สายออกจากข้อนะครับ ก็เดี๋ยวรอสายไฮดรอลิกมาใส่ครับก็จะเดินไปหน้าครับ เดินไปหน้าแล้วก็ขยับไปเรื่อย แล้วค่อยดึงครับ ไม่งั้นก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ขุดทำร่องนะครับ ใครจะเกี่ยวพวกก็ ลองศึกษาคลิปนี้ดูครับอาจจะท้อเลยก็ได้ครับแต่ถ้าใจรักจริงก็ ลองดูครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทีนี้ก็รอให้สายไฮดรอลิกมาใส่นะครับ สายถอยแตกนะครับ อันนี้ซากมัน ซากมันนะครับ ทิ้งไว้นี่แหละไม่เอากลับไปด้วย เราจะลองใส่สายแล้วจะลองเดินขึ้นหน้าครับ ลองเดินขึ้นไปฝั่งนู้นเดี๋ยวจะเอาไม้ลองนะครับ จะเอาไม้นั่นนะอยู่ขาหนุนหน้าไว้นะครับ แล้วก็เดินไปข้างหน้า ลองดูซิจะไปยังไงนะครับ ถ้าเดินไปหน้าถ้าสายหลุดหลุดแต่สายน่าจะหลุดได้แล้วแหละเพราะว่าเขาไอ้แคบแล้วนะครับ เดินขึ้นหน้า ถ้าเกิดเดินไปหน้า ถ้าเกิดเดินไปนู่นได้ยิ่งดีนะเดินไปหน้านู่นได้ยิ่งดี เดินไปนู่นปุ๊บแล้ว เดินนะปุ๊บเราถอยออกมานี่ก็ได้หรือว่าค่อยๆขยับขยับบิดตัวออกมาหน้าครับ ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่หลุมอะไรนะครับเนี่ย พอรถรถเกี่ยวมันเดินมาถึงนี่แล้วนะแล้วถอยกลับมานะครับขยับนะครับให้ซ้ายหลุดนะครับ กลายเป็นข้างขวาจมครับแล้วก็ ข้างซ้ายขยับจนซ้ายหลุดแล้วก็ ถอยมาปากคำเลยครับไปหน้าไม่ได้ติดป่าไม้นะครับทีแรก นะครับ ก็รอสายไฮดรอลิกมาก็จะดึงครับ มัน น้ำมันแตกกระจายหมด ครับแจ็คพอตเลยนะครับ ข้างล่างไม่เท่าไหร่หรอก ไม่ข้างข้างบนไม่เท่าไหร่ครับข้างล่างนั่นแหละ แต่ดีครับน้ำมันที่มันมันออกน้อยนะครับ น้ำมันออกน้อย ได้ยินเสียงตุ้มเลยรู้เลยว่าสายแตกเมื่อคืนนี้ ก็เลยหยุดนะครับ รอตอนเช้านะครับ เปียกไปหมดเลยครับน้ำมัน อันนู้นเราคลายคลายสายแล้วครับเดี๋ยวค่อยถอดออกกลัวอะไรพงมัน ลงไปตรงแป๊บนะครับ มันดีครับที่มันห้อยครับตรงนี้ตูดห้อย นะครับ ครั้งนี้ยืนที่แข็งแล้ว ก็สาเหตุที่สายมันแตกนะครับ เพราะว่า คันนี้เอาเอาตัวตอนตัวตอนมอเตอร์ออกไปแล้วครับ ที่ทำให้สายตัดนะครับแต่อันนี้เอามอเตอร์ของพี่นกมาใส่มันยังมีตัวตอนอยู่นะครับ นะตอนนั้นอ่ะ มันก็จะมีสายไฮดรอลิกอยู่นะครับเอ้ใส่หกเหลี่ยม เพื่อจะใส่สายนะครับนะครับ เวลามันหนักก็จะตัดนะครับ ถ้าอย่างเมื่อคืนนี้ถ้าอย่างเมื่อคืนนี้มีตัวตัดนะครับ ถ้ามันตัดปุ๊บตีปุ๊บเราหยุดรถเลยเราจะรู้นะครับ มันจะทำให้สายไม่ดันน้ำมันนะครับทีนี้เราไม่รู้ว่ารถมันจะหนักตอนไหนนะครับ แบบกำลังอัดมันจะหนักมากๆตอนไหนนะครับ แรงดันมันอะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็แตกบ้งมาเลยครับก็เหมือน สายน้ำครับ ถ้าเกิด มีอะไรตันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับก็ดันออกก๊อกครับ ถ้าไม่ออกก๊อกก็ แตกที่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 หนึ่งนะครับ ก็เหมือนสายนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันดันนะครับดันแรงครับ พอถอยนะครับ ถอยก็แตกเลยสิครับ เพราะว่าเราไม่รู้จังหวะมันจะหนักอะไรยังไงนะครับ จังหวะที่มันดันแตกนะครับ กลายว่ามันดันแตกนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้มันดันออกหัวไปที่หนึ่งครับ มันดันออกหัวสายไปทีหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ขันบีบเข้านะครับ ก็กลายว่าแตกคอล่างเลยครับ นี่นะครับ ข้อข้อเสียของตัวตัดนะครับ ข้อดีของมันก็มีครับคือ มัน ไปได้ตลอดครับ รถหนักมันก็ไม่รถหนักหน่อยๆก็ไม่ตัดนะครับถ้าไม่หนักมากๆแต่ ตัวแท้ถ้าตัวตัดนะครับรถหนักหน่อยๆมันก็ตัดแล้ว เลี้ยวก็ตัดแล้วครับตอนเลี้ยวติดแล้ว มันทำให้เรารำคาญนะครับแต่นี่มันก็มีข้อดีของมันอยู่ที่มีตัวตัดนะครับ ไม่ได้เปรียบตรงนี้แหละ เลี้ยวเลี้ยวที่เนินนะครับอันนี้ไม่ตัดนะครับ ถ้ามีตัวตัดมันก็จะตัดนะครับ ให้ดังตีดตีดตีดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียของตัวตัดนะครับ ก็รอสายมาใส่ครับก็จะดึงขึ้นนะครับ เดินหน้าก่อนครับก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ